Sixteen อืม ขวาน อืม สายยางเกือบเข้าไป ไปเลย ขวดได้เกม เสื้อเกราะพร้อม ออกปฏิบัติหน้าที่ Select Game Select Name เออ นะครับ พร้อม ไปแล้ว อุปกรณ์ เครื่องช่วย อะไรอะ เครื่องปั๊มหัวใจ โอเค ไปแล้วครับ อื้อหือ Emergency ครับ โอ้โห intro ห้าสิบวิ โอเคนะครับ อ่ะ ต่อครับ ต่อ ต่อ เอ๊ะ อะไรอะ Burning Submarine นะครับ ตุ้ม โห นะครับ อืม ไม่รู้สิครับ อืม ลองดูครับ ลองดู ผมไม่แน่ใจเท่าไหร่นะ อืม โอเค ขั้นแรกแค่แบบ นี่ เดี๋ยวลงก่อน นี่
Yeah. Got it. Yeah.
ช่วยคนครับ ช่วยคน ช่วยคน เรือ
Listening. Yeah. Roger. What's up?
จะใช้หลักการ เอ่อ
What's up?
ไม่เป็นไรให้ครูเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ อ้าว นี่เต็มไปแล้ว ครูเขาบอกว่ามันแบบให้เอาแบบไฟเย็นๆนะครับนะ
Yeah. Listening. On my way.
อันนี้คันเดียวเอาอยู่ครับ คันเดียวอยู่
What's up?
โอเค หมอช่วย หมอช่วยสองคน เออ นะครับ เกมนี้ เห็นบอก part ที่แล้วครับนะ ดู part หนึ่งก่อนนะครับนะ ลิงก์ใต้ description นะครับนะ ก็คุณจะได้รู้ครับว่าเป็นยังไงครับเกมนี้ เออ ผมลืมทำ mission แรกให้ดู
Listening. Got it. What's up? Roger.
Listening. Yeah. On my way. What's up? On my way. What's up? Roger.
โอเคส่ง
Yeah.
ส่งโรงพยาบาล
What's up? Got it. Got it.
เรือไปถึงไหนเนี่ย
Listening. Listening.
โอเค ไป
What's up?
กลับ
Got it.
พยาบาลมาแล้ว โอเค คนเจ็บ
What's up? Roger. Listening. What's up? What's up? Roger. What's up?
ไฟใกล้หมดละ โอเค เฮ้ย อันนี้ไฟไหม้อีก
Got it. Listening.
ลืมอีก
On my way. Listening. Got it. Listening. Got it. What's up?
โอเค
Way. Yeah? Roger. Listening. On my way.
นะครับ ก็ควบคุมได้ประมาณหนึ่งละ
What's up? On my way. Listening. Yeah.
แต่ไฟนี่ลามเร็วมากครับ
What's up? Roger. Yeah? Roger.
เอ้ย ผมลืม
Roger. Listening. On my way.
เมื่อไหร่ไฟเรือผมบอกเรือมัน
Listening. Way. Listening.
ตรงนี้ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่
Yeah?
กลับหมอกลับ
Yeah. On my way. What's up?
โอเค
What's up? Got it.
ส่ง โอเค ส่ง
Listening.
อันนี้
On my way.
สลับคันนะครับ สลับคัน ไม่รู้สลับทำไมเนี่ย อ่ะ มา
Listening.
อันนี้น่าจะสะดวกกว่านะ เพราะอีกคันต้องอ้อม
Listening. Yeah. What's up? What's up?
แล้วเมื่อเรือใหญ่มันจะได้นะ ปิดไฟก่อน มาช่วยกันสองคน
Roger.
จะไม่น่าเป็นห่วงสถานการณ์เอานี่ให้มันดับก่อนครับ ซึ่งเดี๋ยวดับมันก็น่าจะลามเหมือนเดิมครับ
What's up? Got it.
โอเค ประจำ ประจำการไว้ นี่ไม่ดับเนี่ยโอ้ย แป๊บ คุณรู้ไหมคุณผมทำอะไร ผมไม่ได้ทำอย่างนั้น คือ เสียดายครับ Xmod เกมผมไม่ได้ลงไว้ซะงั้นนะครับ โอเค เร็ว
Yeah. Got it.
นี่ครับจะเร็วขึ้นหน่อยไม่ไหว
Listening. Roger.
โอเค
Yeah. Got it. Listening. Roger. Yeah? Got it.
ช่วยกันเนี่ยสองอันเนี่ย
What's up? Got it.
โอเค
Listening. Roger.
ผมว่าได้ละช่วยกันสองอันเนี่ย เร็วขึ้นแน่นอนครับ โอเค
What's up? Roger. What's up? Got it.
โอเคนะครับ เออ หมดนะครับ เสร็จ <laughs> นะครับ คือมันก็ต้อง มึงรู้นะมันสองอันได้อะ แต่ก็ชนะแล้วครับนะ เล่นผ่านละกับเรือดำน้ำ ตอนนี้ครับ เอวันเซเวลทุกคนปลอดภัยนะครับ ไม่มีใครตายแน่นอนครับ อยู่กับผมไม่มีใครตายครับ ใน part ที่แล้วขนาด ขนาดอะไรนะขนาดหมอยัง เฮ้ย president นะครับ โอ้ผู้ก่อการร้าย โจมตีนายกรัฐมนตรี หืม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย what is it แป๊บ นะครับ โอ้โหผู้ก่อการร้าย โอ้ no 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 ตูม เฮ้ย ดับเพลิง
On my way.
แล้วดับเพลิง ดับเพลิง หมอ หมอ หมอ
Yeah.
หมอ ไปช่วยอารักขาก่อน
Listening.
พระนายกไปไหนไม่รู้เนี่ย
What's up?
เร็ว เอารถคันนี้ก่อน
Yeah? Roger. Yeah.
ยังไม่มีผู้ต้องสงสัยเลย
Yeah? Yeah?
เออ เอาคันนี้สองคัน ต่างคนต่างช่วยแล้วนะครับ ช้าจังเลยเนี่ยเร็วๆหน่อย เฮ้ยตำรวจ
Yeah?
ยิงเร็วยิงสิยิง ยิง ยิง
Yeah? Listening. Got it.
ปัง เฮ้ย กลับฐานก่อนกลับฐานนอนกลับฐานเร็ว โอเค เอ่อต้องเสียดายนะเสียใจมากครับ คือทางเรานะครับก็ คือมันเป็นแบบ เหตุสุดวิสัยจริงนะครับคือว่าเรา เราต้อง โอ้ย
What's up? What's up?
คือเราต้องจำเป็นต้องยิงนะครับไม่งั้นเดี๋ยว ท่านนายกจะได้รับความบาดเจ็บนะครับ มาละมาละ
Listening. Roger.
อะไรอะ smoke <laughs> smoke ใช่เปล่า แฟตแฟต
Yeah?
จับจับ จับ
On my way.
โอเคใส่แฟตปาแฟตแล้วจับโอเคเอ้ยผมลืมเอารถส่งพยาบาล
Listening.
ส่งพยาบาลแป๊บโอเค จับ คนหนึ่งวิสามันไปซะแล้วอ่ะ
What's up?
คือตำรวจคนเดียวเหลือครับนะอ่า เฮ้ยแล้วอีกคนนะ เฮ้ยแล้วปีหายไปไหนลำหนึ่งอ่ะ แบบ
What's up?
อ๋อปีนี่นี่เอง มาเร็ว หมอ
Roger.
นายกนี่ก็ช่วยนานนานเนาะ นายกก็ช่วยนานนาน
Yeah?
คือผู้ก่อการร้ายแม่ terrorist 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 <laughs> อ่านว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้ครับแต่เล่นเคาน์เตอร์หมออ่านว่า terrorist นะครับ counter terrorist win terrorist win นะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็วิสามันไปแล้วอ่ะผมไม่รู้ว่าความรู้เท่าไม่ถึงการ <laughs> นะครับ เอ้ย อ่าผู้ก่อการร้ายไหนเนี่ยวอลลิง มาทางนี้เฮ้ยตำรวจ แฟตแฟตแฟต
On my way.
แฟต
Yeah? Yeah? What's up?
แฟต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 แบงแฟตแบง จับ
Got it.
จับ แล้วผู้ก่อการร้ายนี่ก็นะครับ อะไรอ่ะ
Listening.
ช่วยนายกก่อน
Yeah?
ช่วยนี่ก่อนนะครับ
Yeah? Got it.
แล้วก็หมอออกมา จะได้เป็นเป้า แล้วถามหน่อยนะ คือมันมันตอนในตอนแรกอ่ะ มันยิงพนักงานดับเพลิงครับ แต่คนอยู่หลังเนี่ยไม่ยิงครับ จับสิเว้ย
On my way. What's up? Roger.
ปาแฟดไปแล้วครับ Save President เออ เดี๋ยวปะ
Yeah, Roger.
โอเค Take the terrorist into custody
Yeah? On my way.
ไม่ผ่านนะครับ คืออะไรอ่ะ Take the terrorist into custody
What's up? Listening.
อ๋อ เออ ลืม
Yeah?
นี่ไง <laughs> ลืมผมนึกว่าอะไรโอเคโอเค เข้าใจละ โอเค เอาพนักงานขนศพไป <laughs> ครับ โอ้ย นะครับ นึกว่าอะไรที่แท้ เอาคนขนส่ง เอาแบบเปมาขนศพไปแค่นั้น <laughs> ผมนึกว่าอะไรเนี่ย Take a victim and take them away ก็น่าจะย้ายผู้คนทั้งหมดไปนะ หืม โอเคนะครับ รถรถตำรวจหุ้มเกราะด้วยนะครับ อือหือรถอะไรเนี่ย นะครับ ดูครับ คนใหญ่กว่ารถอีก <laughs> นะครับ โอเค มา เอ็ดภารกิจนี้ครับ เออน่าจะต่อได้สักภารกิจนะครับนะ ผมว่าน่าสักภารกิจหนึ่งนะ ต่อ part เนี้ยเอา part ละประมาณยี่สิบนาทีนะครับนะ อ่ะ speed bonus ผมไม่ คือผมก็ไม่ใช่เก่งแล้ว ผมก็ไม่รู้นะครับนะว่ามันให้ทำอะไร Successful นะครับ ฮะ Highway Train Crash ดูครับอืม รถไฟความเร็วสูงครับ เกิดอะไรขึ้น เป้ง โอ้โห ผมว่าครับคนตายเยอะนะครับ โอ้ no นี่มันเขาเรียกว่าอะไรอะ Disaster ครับ โศกนาฏกรรม
What's up?
อ๋อ ให้ยกใช่ไหม
On my way. Yeah?
คนเจ็บอยู่ไหน ไม่มีเหรอ
Listening. On my way. Yeah?
คือภารกิจนี้จะ
Yeah?
ช่วยคนเจ็บอยู่นี่นี่เอง
What's up?
หมอคนเจ็บผมไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน
What's up?
ตอนนี้รู้แล้ว
What's up? On my way.
ด้านบนโอเค เจ้าหน้าที่จัดการอยู่
On my way. Yeah? Yeah? Roger. What's up? Got it.
อ๋อ หมอไปไม่ได้นะ ให้ใช้เฮลิคอปเตอร์มาแทน โอเค
Roger.
อันนี้เรารถรถเครนยก
Roger. Listening. Yeah?
เหล็กดัดครับ ตัดเหล็กดัด
Listening. Got it.
แต่ละคนมีหน้าที่ครับ
On my way. Listening. Got it.
โอเคก็เด็ด
Listening.
โอเค
On my way. Yeah?
อันนี้มาช่วยคนเจ็บ
Yeah? Listening. Listening.
กลับมา
Got it.
ตัดเสร็จยังตัดเหล็กดัดเนี่ย
What's up?
กลับ
Got it. What's up? Roger.
What's up? Got it.
What's up? Got it. What's up? Yeah?
เอานี่มา
Got it.
เอาคนเจ็บมา
Yeah? What's up?
เอาคนเจ็บมา
What's up? Yeah? On my way.
นะครับผมก็ คือบอกนะเล่นเกมนี้ไม่ไม่น่าพูดเลยครับเพราะว่า
Yeah?
ต้องใช้สมาธิอย่างหนักครับ
Yeah?
โอเคหมดแล้วใช่ไหม
Listening. Got it.
หมดก็ออกออกพื้นที่ หมอ หมอ
Roger. Yeah?
อันนี้มาไม่ใช่ คือไม่ต้องให้หมอเดินไกลนะมันเดินใกล้ๆนี่แหละครับนะ สะดวกสบายดีด้วย คือเอา
What's up?
อ่ะโอ้โห
Got it.
กี่ศพเนี่ย
Yeah? Listen on my way.
Yeah? Roger. Yeah? Yeah?
โอเค
Roger. What's up?
หมอช่วย
Roger. What's up?
รถนี่ไป
Roger.
ฮออีกคนนึงอยู่ตรงนู้น
Yeah? Got it.
เกียดเดิน ให้หมอไม่ต้องได้เดินบ้างไม่ไหว นะครับคือว่าหมอนี่ก็เดินช้าๆนะ โอเคตรงนี้กู้เสร็จแล้ว
Got it. What's up? Roger. Listening. Roger. Listening. Got it.
แล้วสิรถพยาบาล
Yeah?
ไม่ต้องไปยืนนะหรอกเอาหมามาเนี่ยครับ
Listening.
คือตอนนี้ส่งกลับไปอะ เฮ้ยเดี๋ยว Recruit people from the big chain
Yeah? Listening.
เฮ้ยมันยังเหลืออีก
My way.
What's up? What's up?
อันนี้โอเคอยู่นะ
Yeah?
แต่เหล็กดัดโอเคเหล็กดัดยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ หมอก็ช่วยนี่ก่อน
On my way. What's up? Got it. Listening.
What's up? Yeah?
Listening.
What's up? Roger.
What's up? On my way. What's up? On my
ไม่ต้องละหมอพอละหมอพอละ
What's up? What's up? On my way.
ตัวนี้รถนี้หมดหน้าที่ครับอันนี้ไม่มีอะไร หืมเอ๊ะสะพานมันขาดได้ไงอ๋อ ชนเสาสะพานมั้งครับนะ อันนี้เป็น disaster นะครับ
Listening. Got it.
Listening.
มองหารอบๆฉากครับเผื่อมันมีหลุดซ่อนบางอัน มีวัวด้วยครับวัว ไม่มี เร็ว
Yeah. Listening.
Yeah? Got it. Yeah? Listening. Got it.
แป๊บหนึ่งนะมี recruit vehicle คอมคาด้วย ผมเหลือคันไหนเนี่ย แป๊บหนึ่งมันไปทางไหนคันไหน ด้านบนไม่เกี่ยว
Yeah? Listening.
คืออันนี้มันก็ไม่มีไหนให้มากด อ๋อ
Listening.
โอเค
My way.
What's up?
ผมเห็นละ
Roger.
น้อยๆนี่แหละครับ
Yeah?
หมองานยังไม่หมดจะเพิ่งนับศพทหารเอ้ย หมอยังไม่หมด ไปฮอเรียก
On my way.
Listening. Roger. Yeah.
มีนั่นอีกคนนึงไง
Yeah?
หมอโอเค
On my way. Yeah?
ไปเอาตรงนู้นก่อน
On my way.
ตอนนี้ก็รอหมอคนนั้น อ่า อะไรอะ ช่วยเหลือนะครับ ยังไงต้องรอเยอะครับ
Got it. What's up?
โอเค อันนี้ไป
Roger. Yeah?
กลับ
Got it.
กลับจะได้ไม่ อืม อุบัติเหตุ
Yeah. Listening.
เมื่อดาวขึ้นแล้วก็โอเค
Yeah? Roger.
โอเค กลับฐาน
My way.
กลับฐาน โอเค อ๋อ
Listening.
ไปแล้ว
Roger.
หมอจะได้ไม่ต้องเหนื่อย <laughs> นะครับ เพราะหมอนี่เหนื่อยนะ <laughs> แต่คงยังดีกว่าอุบัติเหตุตอนนู้น อย่าง part อุบัติเหตุ part ที่แล้วอะที่ผม <laughs> ที่หมอต้องช่วยหมออะอ่ะ โอเค
What's up?
ช่วย
What's up? Listening. Got it.
เออผมลืมคนหนึ่ง
Listening.
ตอนนี้ไปช่วยใครเนี่ย
What's up? Got it. Yeah? What's up? Got it. What's up? Listening. What's up? Roger.
โอเคนะครับ คราวนี้ก็สบายๆแล้วครับ รอครับรอรอรอ
Listening.
เออคือหมอรักษาเสร็จแล้วนะ แต่ว่า เรียกว่าไงเดีย รถพยาบาลมาช้าครับ เนี่ยช้ามากเลยเนี่ย แล้วก็มาแล้วก็คือ แล้วมาแล้วไม่ใช่ธรรมดานะ คือมาแล้วก็ไปยืน เดินไปไหนไม่รู้ครับ เห็นไหม เนี่ยมันเดินไปไหนไม่รู้
Listening. On my way.
คือมันไปเดินข้างรถอะ ซึ่งก็หืม โอเค มา ก็คงจบแค่นี้นะครับ part นี้นะ โอเค เดี๋ยวมาดูตัวอย่าง part หน้าเอ้ยไม่ไม่ใช่ตัวอย่าง ดูภารกิจหน้าก่อนตัวอย่างภารกิจหน้าค่อยเล่นนะ โอเคนะ loading scroll loop โอเค นะ โอเค speed bonus ผมไม่หวังอยู่แล้วครับ <laughs> นะ speed ผมไม่หวังแล้วขอมันผ่านแล้วพอครับไม่ไหว โอเค mission complete โอเค เออ อืม จากผม อืม เหตุเกิดกลางสนามบินดูครับด่วน รถไฟ รถไฟไม่ใช่นะ สถานีรถไฟครับ ตูม โว นะครับ โอเค มา ต่อพันหน้าครับต่อพันหน้า อ่ะ ตอนนี้ก็สวัสดีครับ เออ มันเกี่ยวโทษนะ ไม่มันสัสไม่มัน เออ ผมไม่โดนมือมวนโดนไม่อ่ะ โอเค ตอนนี้ก็สวัสดีครับ